คำเตือน วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย ควรมีวิจารณญาณในการรับชม หรือจักรยานในการขับขี่ก็ได้นะครับน้องๆ คนไหนที่อายุไม่ถึง สิบห้า ควรมีผู้ปกครอง มารับชมด้วยนะจ๊ะไอ น้องๆจะเชื่อกันหรือเปล่าว่า โนโรตัวนี้ มันมีพลังวิเศษ ซึ่งน้องๆไม่เชื่อพี่ใช่เปล่า เรามารับชมกันเลยครับน้องๆ น้องๆอย่าตกใจนะ ว่าทำไมพี่ถึงฆ่ามัน เดี๋ยวเรามารอดูกันเลย
Two thousand years later.
ก็ขอกราบสวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆ วันนี้พี่ก็จะมาเล่าเรื่อง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมโรกูนนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ขอโทษด้วยนะครับที่วิดีโอนี้มันไม่มีเสียงในเกมครับ เนื่องจากคำหยาบมันเยอะมาก ขออภัยด้วยนะครับน้องๆ ไปรับชมกันเลย เพื่อทำการไม่ให้เสียเวลานะจ๊ะ โอเคละน้องๆ วิดีโอนี้พี่ขอ พากย์เพียงอย่างเดียวนะครับ ขอไม่เอาเป็นเสียงในเกมนะครับน้องๆ เพราะว่า รู้สึกว่าคำหยาบเกมนี้จะเยอะซะเหลือเกิน โอเค เรามาเริ่มกันเลย เรื่องมันมีอยู่ว่า พี่อะ กำลังพุ่งกับร้านอาทิคุ แล้วก็ได้พบกับโนโร ซึ่งอยู่กลุ่มแบ็กดากอนใส่หน้ากากมังกรสีดำ นั่นแหละครับน้องๆ มันดึงพี่แล้วพี่ก็ตาย พอตายเสร็จพี่ก็แค้น พี่ก็จะมาฆ่ามัน ทันใดนั้น พี่ได้ปล่อย skill F นั่นก็คือ skill ยิงหนาม แต่นั่นแหละครับน้องๆ คือมันหลบได้ พี่ก็งง โนโรไปไวจัง นั่นแหละครับน้องๆ น้องๆไม่ต้องตกใจครับ มัน Hacker หรือว่ามันเกมมันอัปเดตใหม่ก็ไม่รู้นะครับน้องๆ รู้สึกว่าโนโรมันจะ dash ได้ด้วย กระโดดได้ด้วย พุ่งได้ด้วย speed ไวมาก นั่นแหละครับ น้องๆลองไปดูในวิดีโอของพี่กันเลยนะครับน้องๆ เริ่มดูกันเลย โอเคครับน้องๆ จากที่ดูนะครับ ตอนนี้นะครับ จากโนโรนะครับ ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นนารุคามินะครับ ตอนนี้ เนื่องจากไม่รู้ มันเด้งหรือว่ามันออกนะครับ รู้ว่ามันออกไปเปลี่ยนตัวไม่รู้นะครับ แต่จากที่มันเล่นโนโรตอนนี้มันเล่นนารุคามิแล้วครับ แล้วก็ skill ของนารุคามิตอนนี้นะครับ ก็คือแบบว่า ถ้าดูด้วยปกติก็คือแบบธรรมดานะครับ แบบ ธรรมดามากอะครับน้องๆ แต่คือแบบว่า มันอะ skill เข้าทุกดอกอะครับ คือแบบว่ามันมันโปรอะครับน้องๆ มันโปรแบบล็อกเป้าอะครับน้องๆ มันก็เลยแบบ skill เข้าทุกดอกอะครับ แต่ที่พี่แบบ ไม่โดนมั่งโดนมั่งก็คือแบบ skill พี่คือแบบจุกเทพอะครับน้องๆ ก็แบบว่า เออมันขนาดมันล็อกเป้ามันยังยิงพี่ไม่โดนนะครับน้องๆ น้องๆก็ลองไปดูดิครับ พี่ไม่ได้โม้นะครับ พี่พูดความจริงน้องๆก็ลองดูดิครับ แล้ว skill ของพี่แต่ละ skill อะน้องๆ คือแบบว่า ไม่เหมือนคนอื่นนะครับน้องๆ ไม่เหมือนที่แบบ combo คนอื่นที่เขาเล่นกันนะครับน้องๆ เป็น combo ที่แบบพี่คิดค้นขึ้นมาเองอะครับแล้วน้องๆ แล้วก็แบบเล่นยากที่สุดอะที่เคยเล่นนะครับน้องๆ น้องๆก็ลองไปรับชมดูนะครับ และอีกอย่างนะครับน้องๆก็คือวิดีโอนี้ออกจะน่าเบื่อหน่อยนะครับ ตรงที่ว่า มันไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีมุก ไม่มีอะไรเลย คือแบบพี่ก็ต้องมานั่งพากย์คนเดียว น้องๆต้องเข้าใจนะครับ เห็นอกเห็นใจคนตัดต่อคลิปด้วยนะครับน้องๆ พี่ออกจะน่าสงสารนะครับน้องๆ แต่พี่ก็รักน้องๆทุกคนนะครับ นะครับ เห็นไหมน้องๆ พี่จุกเก่งมาครับน้องๆ คือ skill มันแบบไม่โดนพี่เลยอ่ะ ขนาดมัน hack นะน้องๆ ดูดิ ดูดิ เห็นปะเห็นปะเห็นปะมันก็แตกอ่ะ เห็นปะน้องๆ ดูดิ ขนาดพี่แค่จุกยิงจุกสแปมแค่นั้นมันก็แตกแล้วอะแต่ก็โชคดีนะครับน้องๆ ที่แบบว่า เอ่อ โปร โปรหรือ Hacker มันก็แพ้มิตรภาพของพี่น้องอะครับ น้องๆ ก็คิดดูดิครับ น้องๆใน clan พี่ดูดิครับ เขาอุตส่าห์มาช่วยเหลือพี่ เขาไม่ทิ้งพี่อะน้องๆก็ดูดิครับ ว่า clan พี่เขารักกันขนาดไหน สนใจก็ติดต่อมาใต้คลิปนะครับ น้องๆ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ดิสไว้ให้นะครับ สำหรับน้องๆที่อยากเข้า Discord นะครับ พี่ไม่ได้โปรโมทนะครับ แต่แบบว่าครอบครัวอบอุ่นมากครับน้องๆ อยากอบอุ่นก็ลองเข้ามานะครับสำหรับช่วงนี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ น้องๆก็มีแค่นี้แหละครับ ก็คือแบบว่ามันไม่ออก safe zone แล้วอะก็คลิปนี้ก็ขอทำการจบแค่นี้นะครับ น้องๆ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบนะครับ บ๊ายบาย